วิธีใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ หนึ่ง ก่อนใช้งานสวิตช์แบตเตอรี่ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ สอง ให้บิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on ครับ หลังจากนั้นหน้าจอ controller จะบูตหน้าจอจะกลายเป็นสีเขียวครับ หลังจากบูตเสร็จ หน้าจอจะขึ้นว่า Status ครับ สาม ให้กดที่ปุ่มรูปมือ จะมีไฟแดงตรงที่รูปมือครับ สี่ หลังจากนั้นให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ เครื่องยนต์จะสตาร์ทครับ ถ้าจะใช้ไฟเบรกเกอร์ให้สับเบรกเกอร์ขึ้นครับ ส่วนจุดต่อไฟและ ground จะอยู่ข้างเครื่องครับ